มาครับอยู่กันเกม Teamfight Tactics นะครับ น้ำตาบานเลยอ่ะน้ำตาฮะน้ำตามา ไอเทมจากคลิปครับออกมาเป็นดาบนะครับแล้วก็สองอันเลยฮะบูบับฮะโอเคหยิบมาเป็นแบรนด์ด้วยนะครับก็ถ้าแบรนด์ วี ไอ พี ไปเล่นก็ได้นะฮะ แล้วตัวในรอบนี้ครับออกมาเป็นซิกฮะทำอาคมนะครับเอสเรียวฮะชิ้นส่วนอีกแล้ว <laughs> ทวิตเตอร์อยากดึงเหมือนกันนะครับแต่เทคโนเคมีผมว่าไม่ค่อยมีอะไรที่ใช้บูบัฟเท่าไหร่ก็เลยเดี๋ยวข้ามไปก่อนนะฮะซึ่งตัวที่ใช้ก็นู่นเลยรีนาต้าฮะค่อนข้างไกลเลย มาลุ้นแบรนด์ บี ไอ พี ดีกว่าฮะอยากเล่น โชแกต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 เอ้ยโชแกตน่าเล่นอยู่นะฮะน้ำตามันก็ให้ Malzahar ได้ครับตอนนี้โดน nerf ไปนิดหน่อยเดี๋ยวลองดู augment กันหน่อย augment ที่น่าสนใจฮะสองแถวแนวหน้านะครับได้รับพลังเวทฮะยี่สิบห้าหน่วยก็ถ้าเน้นโชแกตผมว่า augment นี้ก็พอได้อยู่หรือว่า Malzahar ก็วางแถวสองก็พอได้ฮะเดี๋ยวก็จะมีฮิวตอนนี้มันจะขาดแค่คาถาก็จะได้ไอเทมครบแล้วฮะบูบัฟเทคเทคกันเบดนะครับอ่ะลองดูกันหน่อยฮะไหนๆโชแกตมาแล้วก็จัดกันสักหน่อยฮะอ่าอิราวีครับถึกทนไปวางไว้สองแถวด้านหน้าฮะก็ได้พลังเวทเนี่ยฮะเพิ่มมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill โชแกตก็แรงขึ้นฮะส่วนกลายพันธุ์วันนี้เนี่ย ก็จะเป็นลดมานาการใช้งานนะฮะค่อนข้างโอเคเลยใส่บูบัฟได้ครับ Malzahar ก็จะ skill ได้ถี่เหมือนไม่โดน nerf ฮะเพราะว่ามีกลายพันธุ์มาช่วยเสริมครับอ่ะคาสดินฮะมาสองตัวรอบนี้ไปเวลสี่กันดีกว่าฮะตัวหนึ่งบาทไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจสองบาทก็ไม่มีเดี๋ยวใส่นี่ดีกว่าคามิลนะครับเมื่อกี้มาเป็นสามตัวเลยฮะสองดาวผมก็ทำทำไปขำๆใช้แก้ขัดไปก่อนนะฮะ รอบนี้ครับเจอกับเอสเรียวฮะใส่ไอเทมมาจีเวลก็เลยฮะน่าจะใส่ขำๆต่อไปก่อนซึ่ง augment ก็หยิบมาเป็นตำราคุณสมบัติครับได้มาเป็นเร่งเวลาฮะก็น่าเล่นอยู่เหมือนกันครับอาจจะรอตัวฮะรอบนี้ชนะไปครับมีสองดาวเล่น ไปกันต่อเลยดีกว่าฮะไม่มีตัวนะครับในร้านค้าก็ดึงมาขำๆเดี๋ยวรอขายทิ้งครับรอบนี้ฮะเจอกับพลาวเสน่ห์ฮะแบรนด์ วี ไอ พี ครับดีที่ไม่ได้เล่นนะฮะไม่งั้นนี่ทับซ้อนกันแน่นอนครับ augment ฮะก็ลูเดเดโคฮะเข้ากับแบรนด์ได้ดีฮะแต่ที่ว่าตอนนี้ไม่มีแนวหน้าฮะฝั่งเราค่อนข้างได้เปรียบมากกว่ายืนได้นานกว่าชนะไปครับ และตัวในรอบนี้ครับคาสดินฮะโอเคเลยได้ถึกทนมาตัวหนึ่งครับเป็นเล็กไซนะฮะโอเคเปิดผสานกลายพันธุ์ฮะได้ลดมานาการใช้งานนะครับ รอบนี้ครับเจอกับ ดาเลียสสองตัวสองดาวสองตัวเลยนะฮะจะสามแล้วครับมีบริการดขั้นหนึ่งนะฮะใส่จาวานมาตัวหนึ่งครับ damage อาจจะน้อยหน่อยฮะแต่ยืนได้นานแน่นอนได้บริการดมา skill ดาเลียสก็ดูดเลือดได้ฮะเหมือนว่าจะไม่รอดครับรอบนี้ฮะโชแกตแตกไปเราก็ไม่ค่อยมี damage อะไรมากมายแพ้ไปฮะ มาลองดูไอเทมฮะ ไอเทมที่อยากได้ก็คาถานะครับ มาทำให้เทคกันเบสนะ blue buff เรามีแล้วลด mana ด้วยก็เดี๋ยวลองดูฮะ เหลือไม่เหลือ โอเคครับมีคาถาอยู่นะฮะ เอามาทำให้เทคกันเบสได้แล้วเนอะ ตอนนี้ก็ขาดแค่ตัวนะฮะลงเลเวลดีกว่าครับไปเวลห้าฮะ จะได้มีโอกาสเจอตัวแพงๆได้มากขึ้นนิดนึง รอบนี้ครับเจอกับมือสังหารนะฮะ และก็มีเทคโนเคมีน่าจะไม่ไหวฮะ damage เราไม่ถึงครับ ก็อยู่ที่ว่าโชแกตเดียวจะยืนได้แค่ไหนนะฮะ โชแกตตอนนี้น่าจะ damage หลักครับ ไอเทมโชแกตนี่คือยังไม่ได้มองไว้เลยฮะ ยังไม่มีให้เลยครับ มีแต่ของ Malzahar แต่ก็ดูเหมือนว่ารอบนี้ครับได้อยู่เนาะเดี๋ยวแต่มือสังหารแล้วครับ ตัวบางๆ คาสดินเราสองดาวฮะ ได้อยู่ครับ skill ทีได้โล่มาได้ damage ดีอยู่ครับเพราะวางด้านหน้าครับ ชนะไป ไปกันต่อฮะ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมฮะ ช่วงนี้เก็บเงินเนาะซึ่งในรอบนี้ครับก็เจอกับองค์กรฮะ มีบอดี้การ์ดครับ มี sniper ด้วยฮะ ด้านหลังยิงฟรีๆซึ่งถ้าครบ สิบห้า วินาทีฮะ เราน่าจะยืนไม่ไหวครับ เพราะว่า augment เนี่ยจะเพิ่ม damage ขึ้นมาให้ตัวด้านหลังครับ และก็เรียบร้อยฮะ โอเค แพ้ <laughs> ดาวเว่น วี พี มาไงวะเนี่ย โอ้โห คือถ้าผมไม่เอา augment สองแถวแนวหน้าได้รับพลังเวทเนี่ยผมหยิบดาวเว่นมาแล้วเนี่ยฮะ ก็คือถ้าเอาดาวเว่นวางสองแถวหน้าไม่ไม่น่าจะรอดอะ ยกเว้นแต่จะดูเลือดทันฮะ แต่ตอนนี้ได้ Malzahar แล้วครับ ผมว่าไปแผนเก่าของเราดีกว่า ดูไอเทมของดาวเว่นก็ไม่มีฮะ blue buff เต็มไปหมดเลยฮะ น้ำตามีสองอันครับดาวเว่นของเราถ้าจะหยิบมาก็ ก็ไม่มีไอเทมฮะ <laughs> ตอนนี้ได้ Malzahar ดีกว่า กลับไปแผนเก่า อย่าให้กิเลสมายั่วเรา แม้ว่าเขาจะ วี ไอ พี แต่มันเล่นไม่ได้ก็ช่างมันเถอะครับ Malzahar ที่เรารักดีกว่านะครับ Malzahar ที่รักเราที่เรารักกับผสานกายพันธุ์ตอนนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ไอเทมครบแล้วนะฮะ ได้ blue buff ได้ Hextech Gunblade ถ้าตอนนี้ Malzahar max mana หกสิบ ครับ ก็โอเคฮะ ได้กลายพันธุ์ครับ เพิ่มไม่ใช่เพิ่มลด max mana ที่จะใช้งานฮะลงมา ยี่สิบ ครับ ปกติมัน แปดสิบ นะฮะ ซึ่งปกติมันจะดีขึ้นฮะ แต่ตอนนี้คือเหมือนกับไม่ได้โดนเนอะ <laughs> อ่ะ รอบนี้ครับเจอกับทหารรับจ้างฮะ มีเป็น sniper ครับ ได้ฮิวยับยับแล้วนะฮะ ชนะไปครับ ไปกันต่อฮะ เจอกับคลาวเสน่ห์ครับ แบรนด์ วี ไอ พี ลูเดนเอ็กโคฮะ ไอเทมเป็น Quicksilver ด้วยครับ แล้วก็มาคู่กับโชจินน่าจะเน้นยิงเก็บ mana เอานะฮะ เหมือนว่า blue buff น่าจะของไม่มี เลยต้องประยุกต์ใช้แบบนี้แทนนะครับ แพ้ไปฮะ สู้ไม่ไหว Augment ของเราครับลูเดนเอโคมั่งดีกว่ามั้ง วันนี้ skill รัวอยู่แล้วนะฮะ skill รัวจากการลด mana การใช้งานมี blue buff ก็เน้น Malzahar อะลูเดนเอโคแล้วกันนะครับคาซาดินฮะมาจะสามดาวแล้วนะฮะถ้าจะสามก็สามผมไม่สุ่มนะฮะเหมือนว่าไม่คุ้มฮะถ้าเอาขึ้นสามดาวแล้วไปสุ่มนะถ้าจะสามก็ให้มันขึ้นเองดีกว่า รอบนี้ครับเจอกับเร่งเวลาฮะโอ้โหอยู่ตรงหน้าเลยและ augment สีรุ้งของเขาก็เร่งเวลาด้วยนะฮะเพิ่มมาอีกสองตัว ก็น่าจะเล่นแบบ full เร่งเวลาได้เลยนะครับไม่ไหวฮะยืนไม่ได้เลยครับแนวหน้าแพ้ไป โอเคครับ item Malzahar นะฮะอีกชิ้นหนึ่งคือ Jewel Gauntlet ก็ได้ครับเอามา boost damage นะฮะ หรือว่าถ้าจะเอาง่ายๆกว่านั้นก็ตอนนี้เรามีเข็มขัดทำเป็นโมเลโลก็ได้ฮะได้ burn ด้วยได้ damage ด้วยครับ damage แบบคู่เลยฮะ damage ของ Malzahar ก็จะค่อยๆลดใช่ไหมอันนี้ก็ได้ damage ของโมเลโลก็ค่อยๆลดเช่นกันนะฮะเป็น true damage ก็อาจจะช่วยให้ burn ได้เร็วขึ้นฆ่าได้ง่ายขึ้น และคือถ้าฆ่าได้ครับมันก็จะกระจายผลของ skill Malzahar ส่งไปหาเพื่อนของเขาได้อีกนะฮะอ่ะตอนนี้ครับไปที่เวลหกนะฮะใส่คาสดินไปสองตัวแล้วกันนะครับรอตัวที่น่าสนใจเดี๋ยวมาค่อยเอาลงไป บอกตามตรงคือยังไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อ <laughs> คือจะไปทางถึกทนก็ไม่ได้เน้นโชแกตเท่าไหร่อาจจะขายทิ้งด้วยในท้ายเกมครับเพราะว่ากินช่องมากเลยซึ่งอยากจะเน้นเน้นทาง Malzahar นะฮะก็ skill บ่อยลูเดนเอโคทำงานได้ดีฮะและลูเดนเอโคสีรุ้งด้วยครับ มาเลี้ยวครับ Malzahar สองดาวฮะอ่ะรอบนี้ครับผมว่าอาคมดีกว่ามั้งมีซิกมานะฮะสักหน่อยสักหน่อย ใส่อาคมไปสักขั้นหนึ่งครับให้ Malzahar skill แรงขึ้นมาอีกนิดนึงครับจากผสานอาคมฮะซึ่งก็ได้กันทั้งทีมนะฮะเปิดมาขั้นหนึ่งได้ทั้งทีมขั้นสองก็ให้ตัวอาคมได้แรงขึ้นครับแล้วก็เรียบร้อยฮะชนะไป วันนี้เนี่ยตัวสี่บาทออกมาแบบน่าเล่นเต็มไปหมดเลยนะฮะซินเวอร์ก็มาฮะแต่ไม่ได้เล่นครับก่อนหน้านี้ดราเวนก็มาก็มาเร็วจริงๆอ่ะมาลองดู item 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 อะไรครับเนี่ย item อ่า Bloodthirster ได้นะให้คลาสสิกนะครับที่เหลือก็คิดไม่ออกแล้วฮะ <laughs> อ่ะไปที่เวลเจ็ดเลยละกันครับอยากดูแสงและแสงสวยด้วยนะแสงสวยด้วยก็ให้ Malzahar ได้ด้วยเหมือนกันนะครับทำไปเลยดีกว่าฮะส่งแสงขั้นหนึ่งมีจู่โจมอยู่ขั้นหนึ่ง คือถ้าไปคลาสสิกแล้วมันไม่มี Infinity Edge นะครับมันก็น่าจะเล่นยากหน่อยอาจจะได้เต็มที่ก็ Giant Slayer ฮะขาดดาบอันหนึ่งนะฮะรอกันต่อไป มาเป็นเซอร์ฟีนฮะแสงสองดีกว่ามั้ง วันนี้ skill รัวๆนะฮะลูเดนเอโคก็ทำงานได้ดีทำแสงสองให้ก็น่าจะดีนะครับฉีกๆหน่อยฮะวันนี้ปกติเราจะเล่นกลายพันธุ์ไปคู่กับถึกทนอะไรเงี้ยเน้นโชแกตแต่วันนี้เราจะไปกลายพันธุ์คู่กับส่องแสงฮะเน้นเน้น skill ก็ตาม augment ที่มาฮะวันนี้เราเน้นเน้น skill ให้ลูเดนเอโคทำงานได้ดีและ augment ก็สองแถวหน้าเพิ่ม damage เวทฮะก็เน้นเน้นทางเวทกันหน่อย ซึ่งก็เดี๋ยวทำอาคมขั้นหนึ่งครับแต่ตอนนี้เอามานาก่อนครับเอาส่องแสงก่อนนะฮะเน้นเน้น Malzahar ฮะวันนี้ Malzahar พระเอกครับแต่อาจจะ damage ช้าหน่อยนะฮะต้องยืนนานๆหน่อย ไปกันต่อครับต่อเนื่องกันเลยครับตอนนี้เนี่ย Malzahar เราสองดาวแล้วก็เดี๋ยวไปสุ่มเอาเวลแปดแล้วกันนะครับรอบนี้ฮะเจอกับองค์กรครับยังอยู่หกอยู่นะฮะน่าจะหาแอชครับขาดอีกตัวหนึ่งฮะจะสามดาวแล้วครับแอชครับ ก็อยากได้ดาบนะฮะไม่รู้จะได้หรือเปล่าคิดว่าทำเป็นคลาสสิกก็โอเคอยู่มีดูดเลือดมี Giant Slayer ถ้าได้ดาบนะและเดี๋ยว skill รัวๆฮะจากการลด mana และลูเดนเอโคก็ทำงานได้ดีเช่นกันครับคิดว่าน่าจะ work อยู่แต่มันไม่ได้ไง <laughs> เออเอานี่ก็ได้อะผ้าคลุมมาคิดไม่ออกคิดไม่ออก ตอนแรกว่าจะหยิบเสื้อฮะแต่เสื้อมันหายครับก็เอาผ้าคลุมมาเผื่อไปทางนี้ก็ได้ดากอนคลอนะครับแล้วมันก็เหลือใจแอนฮะใจแอนเราก็โอนไปให้ไคสะก็ได้นะฮ่า อีกทางเลือกหนึ่งนะฮะคลาสสิกไม่ได้ก็ไคสะมันไปเลยนะเออ รอดู item creep อีกสักหน่อยแล้วกันฮะ augment ก็ยังไม่มาเลยฮะอีกอันหนึ่งรอบนี้ครับเจอกับมือสังหารนะฮะสามดาวน็อกเทิร์นครับและน็อกเทิร์นมาล้วง Malzahar ฮะ Malzahar ฮิวไม่ทันไรโดน stun ไปเรียบร้อยแตกไปหมดครับแพ้ฮะ augment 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 อะไรดี อันนี้ของหยาบงานหยาบมันจะเพิ่มระดับตัวสูงขึ้นหนึ่งบาทจากตัวสามบาทเป็นสี่บาทฮะแต่จะขึ้นมาแบบมั่วๆเลยนะฮะทีมที่จัดไว้ก็จะเละหมดเพราะงั้นก็เลยหยิบมาเป็นไตรฟอร์สดีกว่าฮะเน้นๆตัวสามบาทอยู่แล้วฮะก็ Malzahar ไปกันที่เวลแปดกันเลยดีกว่าได้อาคมขั้นหนึ่งครับดีกว่าซิกนะเอาสเวนดีกว่าฮะยังพอยืนได้และไหนๆไตรฟอร์สมาแบบนี้แล้วนะครับผมว่าตอนแรกจะขายโชแกตทิ้งไงแต่ก็ปั้นก็ได้อะมีเป็นดากอนคลอครับโชแกตตัวสามบาทฮะได้ buff ความเร็วได้ buff เลือดได้ buff mana เริ่มต้นนะฮะก็ทำให้โชแกตอาจจะเก่งขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่ง แต่ตอนนี้ยังเพิ่งหนึ่งดาวอยู่ฮะมันก็ทำอะไรได้ไม่มากนะอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับมือสังหารอีกทีมหนึ่งนะครับก็เป็นมือสังหารเทคโนเคมีมาพร้อมกับนักประดิษฐ์ขั้นหนึ่งนะฮะชนะไปครับ โอเคครับสเวนมาอีกตัวหนึ่งนะฮะอาคมทำไปขั้นหนึ่งก็ช่วยได้เยอะอยู่เพราะว่าเพิ่มมายี่สิบกับอาร์คเป็นเพิ่มยี่สิบห้าลองสุ่มกันเลยดีกว่าไหนๆตอนนี้ก็เวลแปดแล้วนะครับไปฮะเล็กไซสองดาวครับโชแกตครับอีกตัวหนึ่งเก็บตังค์ก่อน <laughs> เมื่อกี้ตังค์มันเหลือเกินห้าสิบก็ใช้มันสักหน่อยฮะอ่ะตอนนี้ได้มาเป็นห้าสิบอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็สเวนสองดาวฮะนิโคเฮลฮะช่วยได้เยอะเลยคาซิกมาแล้วครับไอเทมตอนนี้ก็ได้มาคาถาเพิ่มมาอีกอันหนึ่งไม่รู้จะไปไงต่อนอกจากว่าทำกุนซูไม่ก็ Giant Slayer ฮะมันต้องเลือกแล้วนะฮะซึ่งกลายพันธุ์วันนี้ผมว่าน่าจะห้าตัวแล้วก็ลงเป็นตัวสุดท้ายตัวที่เก้าก็สวยๆเลยกลายพันธุ์ห้า สองแสงสองพอแล้วนะครับไม่เอาดูดเลือดเอาเร่งมานาให้มาสหาและก็อาคมขั้นหนึ่งเอา buff จากผสานอาคมนะฮะ ขึ้นยี่สิบเหมือนจะน้อยนะแต่ขึ้นยี่สิบทั้งทีมนะฮะแล้วก็สองแถวแนวหน้าด้วยอีกยี่สิบห้าก็เป็นสี่สิบห้าฮะก็คุ้มอยู่ส่วนในรอบนี้ครับเจอกับทาวเสน่ห์ฮะแบน วี ไอ พี ครับเรียบร้อยฮะชนะไป เพราะงั้นเพื่อผสานกลายพันห้านะครับผมจะเก็บเงินไปที่เวลเก้าก่อนเพื่อลดมานาการใช้งานอีกยี่สิบครับเป็นสี่สิบ skill มาซาฮาจะได้โหดมากขึ้นฮะรัวได้มากขึ้นครับแต่ตอนนี้โดนล้วงครับก็อีรอบเดิมเลยครับแพ้ไปฮะโดนตัน โอ้ยวันนี้ตัวดีๆมันมีเยอะจังเลยเซรีฮะมาแต่ไม่ไปครับเดี๋ยวเราจะยึดมั่นในกลายพันธุ์ของเราฮะประสานที่เรารักและรักเราหรือเปล่าวะมาซาฮามาแค่นี้เอง <laughs> รอบนี้ครับเจอกับเร่งเวลาฮะมีเป็นเสริมแกร่งมาคู่กับส่องแสงฮะกาลิโอเป็นตัวแบกนะครับซึ่งเมื่อกี้นี้ผมใส่ล็อกเก็ตให้นะครับก็ใส่ให้คาสดินฮะคิดว่าเดี๋ยวคาสดินน่าจะสามดาวนะก็จะได้มีเกราะมากขึ้นครับตอนนี้กาลิโอมาตีมาซาฮาฮะมาซาฮาไม่ไหวแล้วครับฮิวเพื่อนอย่างเดียวไม่ได้ฮิวตัวเองเลยแต่ก็ชนะได้ครับ โอเคครับไอเทมฮะได้เลือกคู่สุดท้ายเลย Giant Slayer มีแล้วถ้าจะ support มาซาฮาก็อาจจะต้องเป็น Statikk Shiv นะครับเอามาลดต้านเวทฮะอ่ะไป เฮ้ยมี Jewel Gauntlet ด้วยนี่หว่ามันให้ไคสะก็ได้เนอะเออผมลืมไปเลย ลืมจริงลืมจริงไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกันนะฮะไคสะก็ใช้ Statikk Shiv ได้แต่จะตีช้าหน่อย <laughs> โคตรช้าเลยแหละอ่ะเก็บเงินครับเก็บเงินไปที่เวลเก้ากันเลยก็ได้นะฮะแล้วก็เอาไอเทมให้คลาสสิกไปก่อนครับรอใครสามาค่อยว่ากันนะฮะ รอบนี้ครับเจอกับองค์กรฮะสามดาวเรียบร้อยแล้วครับแอชมี sniper อยู่ขั้นหนึ่งเนาะด้านหน้าดาเลียสสามดาวฮะเป็นตัวฮิวครับแต่เหมือนว่าเพื่อนจะได้รับฮิวไม่ทันครับเรียบร้อยฮะชนะไป เอาโชแกต <laughs> เพิ่งจะสองดาวฮะ ขนาดวันนี้ไม่มีคนเล่นนะ ก็สองดาวแบบโคตรช้าเลยอะคาซิกครับเผื่อสองดาวฮะโอเค ไคสะมาแล้ว ไปกันเลย
I can make a difference.
เสียดายจีเวลกัตเล็ตจังเลย ไม่ได้เอามานะฮะ วิกเตอร์มาแต่วิกเตอร์ผมว่าถ้าเอามาเนี่ยมันไม่ได้ skill แน่นอนครับ ผมก็เลยข้ามไปคิดว่าไม่ต้องทำก็ได้มั้งวิกเตอร์ มีก็เหมือนไม่มีถ้าไม่ได้ skill ซึ่งก็มาคู่กับซิลโก้เลยนะฮะ ก็น่าเล่นอยู่แต่เราวางสองแถวหน้าเพื่อให้ได้รับ buff ครับ ถ้าเราจะเอาซิลโก้มาวางแถวสองจากด้านหน้า เท่ากับว่าวิกเตอร์ต้องวางหน้าสุดและก็ไม่น่าเล่นว่ะ แล้วถ้าวิกเตอร์ไม่มีซิลโก้ก็ skill ก็ไม่ค่อยออกอีกนะฮะ เพราะงั้นก็ไม่ต้องไปเล่นมันดีกว่าผมว่าง่ายดี เชื่อมั่นใน Malzahar ดิ <laughs> อ่ะตอนนี้ครับได้มาเป็นกุนซูฮะก็สวยงามเลยนะครับให้ไคสะ ส่วนสเวนครับจริงๆอยากเปลี่ยนเป็นเวกนะฮะแต่เดี๋ยวต้องหาเวกก่อนตอนนี้ยังไม่มาสักตัวก็ใช้สเวนไปก่อนอ่ะสุ่มครับเอาวะ Malzahar ตัวที่ห้าลุ้นไปสามดาวฮะตอนนี้ Malzahar แบกอยู่นะครับแต่ถ้าใครสะสองดาวก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะอ่ะตอนนี้โชแกตโชแกตมาโชแกตมาอ่าไคสะมาแล้วขึ้นสองดาวได้แล้วนะครับเรามีเป็นนิโคเฮลฮะจัดไปเลย รอบนี้ครับเจอกับองค์กรนะฮะเจาะเข้าอยู่มั้งเรามีรถต้านเวทนะจาก Static Sheep นะครับและไคสะสองดาวแล้วด้วยครับได้กุนซูฮะไอเทมค่อนข้างดีขาดแค่จีเวลกันเล็ต <laughs> ชนะไป นั่นไงฮะไคสะ damage แซง Malzahar ที่ยินสองแสงครับก็แม่ถ้าได้จีเวลกันเล็ตมาน่าจะดีกว่านี้ เหลือสองทีมสุดท้ายแล้วครับทีมสุดท้ายเจ็ดสิบแต้มเลยนะฮะวิกเตอร์ไปอีกแล้วไม่ทำปล่อยไปเซราฟีนฮะขึ้นสองดาวครับไปกันต่อฮะเซราฟีนอีกตัวหนึ่งนะครับดึงมาไว้ก่อนนะเวกมาไม่เห็นอีก เวกที่ถ้าทำเนี่ยมันเป็นตัวสามบาทนะก็ได้ augment Triforce ครับได้เลือดได้ mana เริ่มต้นได้ความเร็วการโจมตีฮะค่อนข้างคุ้มกว่าสเวนนะฮะแล้วก็วางด้านหน้าได้ด้วย ส่วนทีมสุดท้ายที่เราเจอฮะก็เป็นมือสังหารครับและก็มีพลาวเสน่ห์ฮะมาเป็น augment ด้วยครับทำให้เป็นพลาวเสน่ห์ห้าได้นะอ่ะไคสะฮะไคสะ missile ครั้งที่สองครับ mana ค่อนข้างมาเร็วอยู่นะฮะเหมือนว่าต้องย้ายตำแหน่งไคสะไปที่สองแสงน่าจะคุ้มกว่าแล้วตอนนี้ Malzahar เอาไม่อยู่แล้วฮะไคสะเป็นตัวแบกแทนแล้วครับและก็เรียบร้อยคาสดินสามสักทีฮะ ไปกันต่อฮะเอานาไปห้อยท้ายครับกันบิดแข้งนะฮะให้บิดแข้งดึงนาไปแทนนะแต่ไคสายังไม่ได้ยินสองแสงครับลองให้โอกาสอีกสักครั้งหนึ่งซึ่งเอาจริงเนี่ย Malzahar damage ดีนะแต่มันจะค่อยๆ burn ค่อยๆละลายไปฮะมันก็เลย damage มาช้าหน่อยไคสาก็เลยแซงไปนะฮะ ไอเทมไม่รู้จะเอาอะไรแล้วอ่ะก็เอาไอเทม support แล้วกันนะฮะ Banshee Call ครับเอามากัน skill ได้อยู่นะครับนึกว่าโดนแย่งไปละ มีนาครับมามาอีกตัวหนึ่งอ่ะไอเทมให้คาซาดินแล้วกันนะฮะคาซาดินมีไอเทมแล้วก็อ่ะเอาเลือดไปอีกได้กัน skill ด้วยฮะแต่ก็จะจัดตำแหน่งล็อกเก็ตยากหน่อยนะฮะเพราะว่าล็อกเก็ตมันต้องวางตรงกลางแล้วก็มีเพื่อนสองตัวแต่ถ้าวางตรงนี้ก็ไปไม่ถึงสองแสงเพราะงั้นก็ต้องย้ายคาสดินมาวางข้างๆสองแสงครับแล้วก็มันจะขาดทุนไปหนึ่งช่องฮะไม่เป็นไรช่างมันถือว่าคาสดินตายยากขึ้นได้เลือดขึ้นมานิดหนึ่งฮะจาก Banshee Call ส่วนเวกเมื่อกี้ฮะมาหลายรอบแล้วนะผมไม่ได้ดึงฮะเพราะว่าช่องมันเต็มนะครับอยากทำหลายตัวเลยเกิน <laughs> ใช้สเวนไปก็ได้อะรอบนี้ครับไอสะยืนส่องแสงแล้วฮะตอนนี้ skill ก็ได้แรงขึ้นครับอีกนิดหนึ่งชนะไปฮะ ไปกันต่อครับสุ่มกันต่อฮะได้เล็กไซไม่ทำครับทำแค่ตัวสามบาทแล้วกันนะฮะเซเลฟีนเดี๋ยวเผื่อสามดาวเหมือนกันแต่ไม่มีไอเทมให้เลย <laughs> ไปกันต่อครับตอนนี้ไอสะ skill อย่างรวดเร็วฮะแย่งหน้าที่ Malzahar ไปหน่อยครับแต่ Malzahar ไม่ไหวจริงท้ายเกม damage มาช้าฮะกว่าจะ burn นะฮะก็ไคสะเลยดีกว่าฮะปิ้ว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 เรียบร้อย เอาจริงตอนนี้เอาแสงสองออกเลยก็ได้ฮะเพราะว่าแสงสองกับไคสะได้มานาเร็วขึ้นก็จริงแต่มันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายอาจจะไปทำผู้ทรงภูมิดีกว่าได้กันทั้งทีมครับตอนนี้มีซิลโก้มาฮะแต่ก็ไม่รู้จะเอามานาเริ่มต้นให้ใครดีครับใช้เป็นเซเลฟีนก็ได้ฮิวนะฮะ <laughs> นักฆ่าปะทะเอเลี่ยนส่วนไอเทมรอบนี้ครับก็ได้เป็นบลัดเตอร์ฮะให้ใครดีก็น่าจะให้นานาตีกายภาพโดนดึงไปอาจจะดูดเลือดกลับคืนมายื้อชีวิตได้นิดหน่อยนะครับ เอาเวกมาวะรอเปลี่ยนกับสเวนได้ฮะแต่ช่องมันเต็มมาดิ เอานาสองดาวสองตัวแล้วจะสามแล้วเนี่ยเอาไปไอเทมเดี๋ยวไปสุ่มหาตัวกันต่อฮะ ซิลโก้นี่มารัวๆเลยฮะตอนแรกผมว่าจะไม่ปั้นแต่ก็น่าสนใจดีโอ้โห ว่าจะรอเวกสองดาวค่อยลงแต่ตอนนี้นาจะสามแล้วครับมาซาฮาฮะมา หมดโควต้าแล้วฮะอ่ะจัดตัวกันหน่อยครับจริงๆเอานาวางฝั่งไหนมันก็ไกลอยู่ดีบิดแข้งยังไงก็ต้องดึงนานะฮะเพราะว่านานี่ยืนหลังสุดอยู่คนเดียว <laughs> ไม่ต้องสลับซ้ายขวาก็ได้นะ ลองดูฮะปิดเกมได้หรือเปล่านาโดนลากไปครับแล้วก็ตันนิดหน่อยฮะแปลงร่างเด้งเลือดมาหน่อยครับแล้วก็ตีไม่ทันอยู่ดี <laughs> ดูดเลือดใช้บัตเตอร์ดูดไม่ทันอยู่ดีครับแต่ก็เรียบร้อยฮะปิดเกมได้ครับไคสะของเราค่อนข้างฟรีชนะไปฮะ อยู่กันกับทีมกลายพันธุ์ตามสถานการณ์นะฮะก็เล่นตาม augment ที่มานะฮะวันนี้ augment ของเรากลายเป็นสองแถวแนวหน้าก็วางสองแถวแนวหน้าเน้นเน้นเวทนะครับทำอาคมขั้นหนึ่งแล้วก็ได้กลายพันธุ์เป็นลดมานาด้วยมาคู่กับลูเดเดโคก็ดียิ่ง skill บ่อยก็ยิ่งกระจาย damage ได้ดีนะครับก็ท้ายเกมฮะอาจจะลองเปลี่ยนเซราฟีนออกก็ได้นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช้อะแต่ถ้าเน้นเน้น Malzahar ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่นะครับอ่ะวันนี้ฮะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยนะครับขอขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่ฮะสวัสดีครับ